วิธีเช็คฟิลเลอร์ Juvederm ของแท้มีอะไรบ้างมาดูเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยจากข้อแรกเลยนะคะ เลขล็อตค่ะ ต้องตรงกันทั้งหมด 4 จุดนะคะ วันนี้จะเอา Juvederm Voluma มาให้ดูนะคะ Voluma เนี่ย1กล่องมีทั้งหมด2 cc นะคะ ซึ่งเลขล็อตจะต้องตรงกันทั้งหมด 4 จุดดังนี้ค่ะ ข้อแรกเลยค่ะ ก็คือจะเป็นเลขล็อตที่กล่องนะคะ ก็คือข้างกล่องแบบนี้เลย ข้างกล่องเนี่ยค่ะจะมีวันบอกหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันเดือนปีที่ผลิตและวันเดือนปีหมดอายุค่ะ แล้วก็ล็อตที่ผลิต อันนี้ก็จะแกะกล่องให้ดูเลยนะคะ ก็พอแกะเข้าไปค่ะ1กล่องมี2 cc นะคะ ซึ่งข้างในค่ะเลขล็อตตรงหน้าซองค่ะ ก็จะต้องตรงกันกับหน้ากล่อง ที่3เลยค่ะ เลขล็อตในสติกเกอร์ที่อยู่ในซองนะคะ ก็ต้องตรงกันกับทั้งกล่องซอง แล้วก็ข้างในที่เป็นสติกเกอร์ค่ะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะคะ ซึ่งในซองค่ะจะมีสติกเกอร์ด้านในแปะอยู่อย่างนี้ก่อนที่จะหยิบตัว syringe ออกมานะคะ แกะออกมานี้เลยตัวเลขล็อตค่ะ ทั้งหมดจะต้องตรงกัน นี่เป็นสติกเกอร์นะคะจะต้องตรงกัน นี่สติกเกอร์ นี่เลขหน้าซองนะคะ แล้วนี่ก็เป็นข้างกล่อง แล้วข้อสุดท้ายเลยค่ะ ก็คือนอกจากสติกเกอร์แล้วเนี่ยที่สำคัญเลยค่ะ ตัวหลอดที่เราฉีดค่ะ ข้างหลอดเนี่ยจะมีวันบอกเหมือนกัน ทั้งเลขล็อตรวมถึงรายละเอียดต่างๆค่ะ จะต้องตรงกันทุกจุด 4 จุดเลย อันนี้สติกเกอร์นะแปะให้ดูข้างๆแปะให้ดูข้างๆนะทุกคน แล้วก็กล่อง 4 จุดเลยตรงกันไหม 4 อย่างนี้ต้องตรงกันนะคะ เพื่อเป็นการยืนยันค่ะว่าทั้งหลอดที่เราจะฉีดฟิลเลอร์เนี่ยรวมถึงทุกๆอย่างค่ะ มาจากที่เดียวกัน กล่องเดียวกัน ผู้ผลิตเดียวกันค่ะ จะไม่มีการสอดไส้ใดๆ ข้อถัดมาเลยค่ะ จะต้องมีเลขอย.จดแจ้งถูกต้องนะคะ แล้วก็ใบเอกสารข้างในค่ะ ในกล่องเนี่ยจะต้องเป็นเอกสารกำกับภาษาไทยนะคะแผ่ออกมานะคะ เอกสารกำกับข้างในจะต้องเป็นภาษาไทยนะคะแล้วข้อสุดท้ายเลยค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะนำเลขล็อตที่เราฉีดค่ะ ไปเช็ค โทรไปเช็คกับบริษัทผู้แทนนำเข้าอย่างถูกต้องนะคะ ตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างเลยค่ะ